อันนี้เจ้าหน้าที่ของทาง P&N Koi นะครับกำลัง ดำน้ำไปดูสะดือบ่อนะครับ เพื่อ เสร็จแล้วก็ ตัดพวกใบมงใบไม้ด้วยนะครับ อันนี้เราทำการกรีนบ่อปลานะครับ แล้วก็บ่อกรองนะครับ อันนั้นด้านบนน้ำตกนะครับ ก็อย่าลืมทำความสะอาดแล้วก็กักเก็บใบไม้ด้วยนะครับ ส่วนในบ่อนี้ก็ เดินสำรวจนะครับ แล้วก็ตัดพวกรอบๆนะครับ แล้วพวกใบไม้ที่อยู่ ข้างค้างในบางส่วนนะครับ ตรงนี้นะครับกำลังใช้ ไอเฟเชอร์นะครับฉีดล้างพวกวัสดุกรองครับ ที่กรองผมก็มีพวก ครีมเม็ดบอลนะครับ แล้วก็หินมิโน่แล้วก็แผ่น เอส เอ็ม นะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ
เต็มสะดือเลยใบไม้อะ
เราล้างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ น้ำในบ่อก็ยังใสอยู่นะครับ น้ำน้ำใสไม่ได้แปลว่าน้ำดีนะครับ เพราะนั้นทุกคนอย่าลืมทำความสะอาดและล้างกรองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ